สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมก่อนนะครับว่าการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายในภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะครับไม่ใช่ดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะดูดวงชะตาให้ถูกต้องแม่นยำเลยนั้นผมแนะนำให้คุณดูดวงเป็นการส่วนตัวกับโหราจารย์หรือหมอดูท่านใดก็ได้ โดยอาศัยวันเดือนปีเกิด และถ้าอยากจะให้ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้นผมแนะนำให้คุณดูดวงโดยอาศัยการดูลายมือประกอบเข้าไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายกันอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับดูเหมือนจะมีการงานเรื่องยากๆเข้ามานะครับหรือบางคนนั้นอาจจะเกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับการงานมีภาระหน้าที่ที่ยากนะครับเข้ามาหรืองานจะมากขึ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นบางคนมีโอกาสที่จะต้องเดินทางนะครับไปติดต่อเกี่ยวกับการงานไปประสานงานนะครับบางคนอาจจะเดินทางไกลหน่อยบางคนไปอบรมสัมมนาก็มีนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะครับถ้าคุณใจเย็นได้วางแผนบริหารจัดการการงานดีๆคุณก็จะสามารถผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเดือนนี้นั้นคุณเองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับเพราะดูเหมือนอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาแล้ว ธุรกิจของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณก็ต้องเตรียมการเตรียมโปรโมชั่นดีๆเอาไว้สำหรับธุรกิจนะครับและสร้าง connection ใหม่ๆเอาไว้ด้วยถึงจะดีกับคุณมากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจถ้ามอบหมายให้ใครทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจแล้วต้องลงไปติดตามลงไปควบคุมด้วยนะครับ เพื่อให้ธุรกิจของคุณนั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้แก่ธุรกิจเกี่ยวกับของขวัญของฝากของชำร่วยนะครับ หรือบางคนนั้นที่ทำผลิตสินค้าขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็ขายดีมาก นอกจากนั้นเป็นธุรกิจออนไลน์นะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับบันเทิงก็ถือว่าดีนะครับแหล่งท่องเที่ยวก็ดีอยู่ธุรกิจอาหารก็ดีนะครับในเดือนนี้ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ชาวกรกฎ ในเดือนนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยมีงานยากเข้ามานะครับบางคนนั้นเตรียมตัวที่จะต้องสอบสอบเข้าสอบแข่งขันนะครับแล้วมันอาจจะเหนื่อยกับคุณเพิ่มขึ้นคุณจะต้องใช้ความเพียรใช้ความขยันเพิ่มขึ้นนะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยและผู้หลักผู้ใหญ่ถึงจะส่งเสริมสนับสนุนคุณให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับคนที่จะออกไปสมัครงานนั้น ในเดือนนี้เตรียมตัวเองให้พร้อมทั้งด้านความรู้นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ที่จะไปสมัครหาความรู้เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดือนนี้อย่างที่ผมนำเรียนว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับสำหรับคนที่เป็นชาวกรกฎถ้าคุณไม่เตรียมความรู้คุณจะลำบากในการไปสอบสัมภาษณ์นะครับหรือสอบข้อเขียนเพราะฉะนั้นเตรียมให้เยอะหน่อยนะครับ สำหรับ บุคลิกภาพเป็นเรื่องที่สองนะครับที่คุณต้องเตรียมตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมการพูดการจาซ้อมให้ดีครับเพราะบางคนนั้นพอยื่นไปสมัครแล้วเขาสอบสัมภาษณ์ทันทีครับถ้าคุณไม่มีความพร้อมคุณก็จะเสียโอกาสไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับคนที่สมัครงานเนี่ยต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่าสมัครที่เดียวให้สมัครหลายๆที่ครับเพื่อมีโอกาสนะครับที่จะถูกเรียกสอบสัมภาษณ์ที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วถ้าได้งานอย่าเลือกงานครับบางคนอาจจะได้งานไม่ตรงกับที่ตัวเองสมัครก็เป็นไปได้แต่ค่อยมาเรียนรู้ค่อยมาปรับตัวเอาซึ่งคุณทำได้นะครับความสำเร็จมันไม่ไกลเกินเอื้อม ต่อไปเป็นการเงิน สำหรับการเงินของชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับคุณมีรายจ่ายเข้ามาเยอะมากนะครับต้องบริหารจัดการการเงินดีๆต้องรัดเข็มขัดดีๆครับ บางคนนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายนะครับ บางคนมีค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าเกิดขึ้นมานะครับ คุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินดีๆควบคุมรายจ่ายดีๆครับจ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่าที่สำคัญก่อนเรื่องใดยังไม่จำเป็นยังไม่สำคัญเว้นไว้ก่อนได้ก็เว้นไว้ก่อนบ้างค่อยจ่ายนะครับ และคุณจะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ สำหรับเรื่องความรักของชาวกรกฎนั้นคนที่โสดอยู่ในเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสที่ดีเนื่องจากว่าคุณมีเสน่ห์แรงนะครับมีคนพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอยู่หลายคนทีเดียว แต่คุณก็มีโอกาสได้เลือกแล้วจงเลือกเอาที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าดูเหมือนคนที่จะเข้ามานั้นคุณยังไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับอย่ารีบร้อนครับเพราะว่าถ้ารีบร้อนแล้วเกิดความเสียหาย ต้องมานั่งช้ำอกช้ำใจเสียอกเสียใจนั้นมันไม่คุ้มครับ มีโอกาสเลือกจงเลือกเอาที่ดีที่สุดผมย้ำอีกครั้งนะครับคำว่าดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนดีที่สุดคือฐานะดีสำหรับบางคนดีที่สุดคือรูปร่างหน้าตาดี สำหรับบางคนดีที่สุดก็คือการดูแลเอาเอาใจสนอกสนใจใส่ใจกันนะครับ แล้วดีที่สุดของคุณเป็นอย่างไรคุณต้องคิดต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในเดือนนี้นะครับคุณจะต้องใจเย็นๆต้องใช้เหตุใช้ผลให้มากเพราะดูเหมือน ตัวคุณเองหรือคนรักอาจจะใจร้อนนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับถ้าใจร้อนถ้าวู่วามจะเกิดการปะทะกันได้ง่ายมีปากมีเสียงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันใช้เหตุใช้ผลให้มาก แล้วพยายามที่จะดูแลเอาใจกันไว้นะครับในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักถ้ามีปัญหาอะไรคุณก็จะสามารถผ่านทุกปัญหาผ่านทุกอุปสรรคผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกับคนรักต้องพยายามที่จะดูแลกันให้มากขึ้นนะครับดูเหมือนคุณจะมีข่าวดีเข้ามาบางคนนั้นมีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวก็ทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเดือนนี้นั้น คุณสองคนจะมีเวลาใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับมีเวลาได้ดูแลพูดคุยปรึกษาหารือกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเป็นปกติเป็นธรรมดาให้คิดเสียว่านะครับเมื่อลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันมีโอกาสที่จะกระทบกันได้เป็นปกตินะครับ แล้วต้องใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลให้มากอย่าใช้อารมณ์นำหน้านะครับ สำหรับคนที่มีปัญหานะครับให้คิดถึงวันแรกที่พบกันคิดถึงวันแรกที่รักกันคิดถึงวันแรกที่ตัดสินใจแต่งงานกันนะครับและคุณจะผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดี สำหรับสุขภาพในเดือนนี้นั้นชาวกรกฎคุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะมีคนคุณมีโอกาสที่อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับบางคนนั้น มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจมีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อ และกระดูกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองการดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับหาอาหารที่ดีที่มีประโยชน์มารับประทานพักผ่อนให้เพียงพอแล้วหาเวลาว่างออกกำลังกายด้วยก็จะช่วยสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมแล้วอยากจะดูดวงชะตากับผมผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย เพราะในทุกคลิปของผมนั้นนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยเลยนะครับจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ